โอ้โห
นี่ก็จังหวะสนุกสนุกนะ
ค่ะ น้ำในคลองนี่มันทำประโยชน์ได้เยอะนะ
น้ำในคลอง ใช่
ค่ะ
น้ำในคลองถ้ามันเต็มอย่างโหเราประโยชน์เยอะประโยชน์ประโยชน์ในเรื่องของการเอ่อ
ค่ะ ล่องเรือ
ล่องเรือก็ได้
ค่ะ
อย่างน้อย
รดน้ำต้นไม้
อย่างน้อยก็เราเวลาเราร้อนๆเราลงในคลองลอยคอ
ลอยคอ
มาก่อนอาบน้ำคลองประจำ
คนคนที่อยู่ริมน้ำนี่ต้องว่ายน้ำเป็นนะ
อืมใช่ดิทุกคนต้องว่ายเป็น
นะคะ ค่ะ
ถ้าว่ายไม่เป็นก็จมน้ำตายอย่างเดียว
แล้วพูดถึงจริงๆเนี่ยเมืองไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องพูดคำนี้เลยว่าในน้ำมีปลา
อืม
ในนามีข้าว
ใช่
มีแล้วนอกจากมีปลาแล้วยังมีกุ้งด้วยนะ
อุดมสมบูรณ์
จำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยบ้านปุ้ยจะอยู่ใกล้ๆกับคลองทวีวัฒนา
อืม
อยากกินกุ้งทอดพี่กุ้งฝอยอะ่ะ
อืม
แล้วก็บอกแม่อยากกินกุ้งทอดแม่ก็จะไปแม่เขาจะมีลูกศิษย์เยอะ
จะไปที่ไหน
จะจะเดินไปบ้านข้างๆ
ไปบ้านเอ่อ
ไปบ้านข้างๆไปบอกลูกศิษย์ ช้อนกุ้งให้หน่อย
ก็ไปช้อน
เขาก็คว้าสวิงกระโดดตุ้มกางเกงตัวเดียวลงน้ำเลยตวัดสองทีขึ้นมาอ่ะ
ได้กุ้งมาแล้ว
ได้เยอะเลยอ่ะพี่
เมื่อก่อนมันมีทั่วเนี่ยตรงไหนมีน้ำตรงนั้นต้องมีปลามีกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนอุดมสมบูรณ์
ค่ะ อ่าแล้วเวลาล้างชามเอาชามไปล้างที่ท่าน้ำ
นะครับ อืม
เอา พอแหมบางคนก็กินเด็กเนาะกินข้าวไม่หมด
นะ อ่า
มันก็ติดชาม
อ้าว
ก็
ปลาขึ้นมา
ราดลงไปปลาก็จะมาแบบโอ้สนุกมาก
อืม ขึ้นมาตอด มากินอ่า
ค่ะ
นะครับก็ มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรต่างๆเมืองเรานะครับเอ่อประเทศไทยเรานั้นมันมีแหล่งน้ำที่เรามาแต่งเป็นเพลงเยอะนะบางปุ้ยเกือบทุกที่ไม่ว่าจะห้วย
โอ้ย ห้วย
หนองนี่ก็มีคลองบึง
อ่ะเดี๋ยว
บาง
เมื่อกี้นี้คลองละ
แก่งคลองแล้ว
คลองละ
อืม
อะไรอีกอะห้วย
ห้วยห้วย
ห้วย
ห้วยอ่าทานก็มีนะ
ค่ะทานน้ำรัก
ทานน้ำรัก
ค่ะ ห้วย
หนอง หนองนี่ก็มีหลายเพลงนะ
หนองอะไร
บ้านนอกนะเอ่อหนองก็อย่างอย่างเช่น
อะไรหนองหานอะไรสักอย่าง
หนองหานสะอื้นนะหนองหานสะอื้นแต่ว่ารอที่หนองหาน
<laughs> หนองหานสะอื้นนะ ค่ะถ้าเป็นหนองนี่ส่วนใหญ่จะเป็นทางอีสานเนาะ
อ่า ทางอีสาน
ค่ะ
ที่จริงหนองไม่ทั่วไปนะแต่เพลงมันจะไปทางนู้นมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้วยหนองคลอง
เหมือนเหมือนกับแบบว่าลักษณะของของคลอง
อืม
ของน้ำเนี่ย ก็เรียกแตกต่างกันไป
คือมันอยู่ที่ความความแคบความกว้างกันห้วยก็แคบหน่อย
ค่ะ
หนองมันมันเป็นจะเป็นมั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 นโตจาก
ก็ ก็จะเป็นเป็นเหมือนสระ
ใหญ่กว่าบึง
ใหญ่กว่าบึง
มันมีสระแล้วก็บึงใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็หนอง
สระบึงหนองค่ะ
อ่ามาคลองคลองใหญ่กว่าห้วย
เออ เรือ เรือล่มในหนองทองจะไปไหนเด็กบางคนบอกอุ้ยทำไมเป็นหนองหนองมันก็ไม่ดีสิหนองมันเป็นเลือดไม่ใช่
อืม หนองที่เป็นแหล่งน้ำมันเป็นแหล่งน้ำ
<laughs> มันเป็นสระน้ำใหญ่ๆ ค่ะ
แหล่งน้ำเป็นหนองที่เอ่อ
ค่ะ แต่แต่ว่ามันไม่มีทางออก
อ่า
มันจะแบบว่าเป็นน้ำปิด ขังเอาไว้ในนั้น
ใช่มันเป็นมันเป็นบริเวณหนึ่งนะครับแล้วก็บึงบึงก็เหมือนกันมันเป็นบริเวณหนึ่งที่มีน้ำเยอะหนองนี่อ่าหนองน้ำมันจะตื้น
ค่ะ บึง บึงก็จะใหญ่กว่าหนอง ค่ะค่ะ
จะน้อยบึงเนี่ยมันจะน้ำเยอะจะกว้างกว่า
จะกว้างกว่า ค่ะ
ถึงจะไปกวานอย่างกวานพะเยา
กวานพะเยา
อ่ามันจะเล็กกว่าทะเล
ซากรักบึงพระราม
อ่าบึงพระราม
อันนี้จะเป็นบึงนะคะก็มีบึงพระรามกวานพะเยาเอาลองนึกดูแล้วกันว่า
เยอะแยะมากมายมีทุกเพลง
ขนาดมัน
เยอะ
กว้างกว่าขนาดไหน
แล้วก็บาง
ค่ะ
<coughs> บางมีเยอะเลยเพลง
โอ้โห
<laughs> บางหลวงบางกอกน้อยบางรักบางกรุงเทพมันเยอะเลย
บางหลวง ค่ะ
ทุกบางมีหลายบาง
หลากหลายบาง
หลากหลายบาง
จากนางที่บางแคมีไหมพี่
นะครับ <laughs> บางแคไม่ <laughs> เป็นบางแคเฉยก็มี
อ่า
บางซ่อนก็มี
บางซ่อนก็มี
อ่ามีมีหลายบางมาก
มีมีหนูมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งวันหลังจะนำมาเปิดให้ฟังจากนางที่บางระจัน
อ๋อ <laughs> เหรอบางระจันจากนางด้วย
จ้ะ จ้ะ จากนางที่บางระจัน
แต่ว่าสอง
นักนักร้องนี่สุดยอดเลยนะพี่นักร้องเนี่ยสุดยอดเลย
อ่า ใครลองใครลอง
ก็เป็นนักร้องท่านหนึ่งที่เคยอยู่ในวงของคุณสายันสัญญา
อ๋อเหรอ
ค่ะคุณเสกเมืองสิงห์
อืม อ๋อ <laughs> โอ้โหมาร้องแก้บนเลย
ไม่ไม่เขาทำเทปเขาทำเทปเขาทำแผ่นออกมาเลยแต่ว่ายังไม่มีมิวสิกวิดีโอ
<laughs> ร้องร้องเออ เออ ยังไม่ได้ ไม่มีที่เผยแพร่
ยังเปิดเปิดอยู่ค่ะเคยเคยเปิดอยู่ที่ลูกทุ่งออนไลน์แต่ว่า
เปิดอยู่ เออของพี่ของพี่เสก
ค่ะแต่ว่ายังไม่มีมิวสิกวิดีโอมีแต่ซีดีก็เลยต้องรอนิดนึง
อืม เอาเดี๋ยววันหน้าเราจะนำเพลงที่เกี่ยวกับห้วยหนองคลองบึงมาเผยฟังกันนะครับ
ค่ะ ทั้งชั่วโมงเลย
ก็ ได้ทั้งชั่วโมงเลย
นะ
แต่ว่าต่อไปนี้เรามาฟังเพลงที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร
ได้ ค่ะ
เพลงที่เราสื่อสารเมื่อก่อนการเราเราจะรักใครคนหนึ่งเราโทรศัพท์ไม่ได้โทรศัพท์ไม่มี
อืม
เราต้องใช้จดหมายเขียนถึงบางทีส่งไปรษณีย์ก็เสียวันถึงถึง
พูดถึงจดหมายนะพี่
อืม
สงสัยอยู่อ่ะ
อ่า
เอ่อเพลงฉันทนาที่รักอะพี่
อืมอ่าใช่ไหมอันนั้นก็เขียนได้ทุกรูปแบบ
ไม่
ปิดไฟยังเขียนได้เปิดไฟก็เขียนได้
ปิดไฟแล้วเขียนได้ นั่นนั่นน่ะสิ
<laughs> นะครับ
ยังสงสัยอยู่อ๋อเขาคงอาศัยแสงไฟจากข้างข้างบ้านข้างๆค่ะ
เออ สลัวสลัว อ่าแสงไฟสลัวสลัวคิดถึงคิดถึงพบก็ลุกต้องเขียนเลยไม่งั้นก็นึกไม่ได้คำที่จะพูด
เออเออ ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
การที่จะพูดคำกินใจให้ผู้หญิงฟังอ่ะบางทีเราคิดได้แต่เราไม่จดมันก็ลืมนะต้องเขียนเอาไว้
ค่ะ เนาะ ค่ะ
คำที่มันมันมันคำ
ค่ะ
สวยๆอ่า
เคยเคยได้ยินว่ามีอาจารย์ครูเพลงอยู่ท่านหนึ่งที่แบบว่าพอคิดเพลงออกปุ๊บนึกอะไรไม่ออกควักซองบุหรี่
อ่าก็มีเขียนในซองบุหรี่
<laughs> ดึงออกมาเขียนในซองบุหรี่มันจะมีกระดาษอยู่ในนั้นไง
ได้เลย ซองบุหรี่ข้างในเขียนได้
ค่ะ
อ่าเป็นกระดาษตะกั่วแล้วก็ด้านหลังตะกั่วเป็นขาวๆเขียนได้
นะ เป็นขาวๆนะคะเพราะฉะนั้นมีหลากหลายเพลงนะคะที่ดังในเมืองไทยเนี่ย
อ่า ที่
มาจากกระดาษซองบุหรี่นี่เอง
อ่ามีหลายเพลง <laughs> รวมไปถึงไอ้หนุ่มตังเกด้วย
อ๋อเหรอ
<laughs> อ่า
ค่ะเดี๋ยววันหลังก็ฟังกัน
เอาพูดถึงอ่าพูดถึงจดหมายการเขียนจดหมายสมัยก่อนตามที่พูดแล้วนะครับเอ่อหนึ่งเขียนจดหมายหาแฟน
ค่ะ อืม
บางทีก็ส่งไปรษณีย์บางครั้งก็เขียนแล้วเอาให้เด็กเอาไปยื่นให้กับตัวเองและสองเขียนจดหมายไปขอเพลงจากนักจัดรายการใช้จดหมายเขียนเหมือนกันนะจดหมาย
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
มันเป็นสื่อสำคัญโทรศัพท์ไม่เคยมีเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ หรือจะเขียนจดหมายมาหาเราคะคุณผู้ฟัง
อ่าเขียนได้เลยจากจากประเทศไหนล่ะส่งมาตามเข้าประเทศ
<laughs> คุณผู้ชม ส่งมา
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 นะครับเพราะฉะนั้นเพลงลูกทุ่งจะบันทึกเอาเรื่องราวของเขียนการเขียนจดหมายไว้หลายเพลงมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอยากที่จะฟังสื่อความหมายในการเขียนจดหมายไปหาคนรักในอดีตนะครับที่บันทึกเอาไว้
ค่ะเพลงแรก
เพลงแรกมาฟังเสียงร้องของเพลินพรมแดน
ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
จดหมาย
จดหมายบรรยายรักตรงๆเลยไหม
บรร โอ้โหรักกันขนาดไหนก็บรรยายกันลงไป
เออ
ยาวสักสี่ห้าหน้ากระดาษ
ได้นะสี่ห้าหน้ากระดาษเคยเขียนแล้วนะ
<laughs> ค่ะ อ้าว
พี่เคยเขียนถึงห้ากระดาษด้วยใช่เขียนนะผู้หญิงมันไม่จบมันจบยาก
จริง <laughs> ถ้า ก่อนก่อนจะเป็นจดหมายบรรยายรักนี่สมัยก่อนเขาจะเป็นเพลงยาวเป็นเพลงยาว
เพลงยาว ร่ายเพลงยาวเขียนจดหมาย
ค่ะ แล้วหลังจากเพลงยาวก็เป็นจดหมายบรรยายรักนี่แหละ
บรรยายรัก <laughs> เพลงยาวเหยียดนะครับเออ
ไม่พี่สัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคนผู้หญิงอ่ะที่ได้รับจดหมายนี่คงแบบมีความสุขน่าดูเลยเนาะ
ใช่ดิแฟนเราเขียนจากใจซาบซึ้ง
ซาบซึ้งซาบซึ้ง ค่ะ
ค่ำคืนที่น้ำค้างกำลังพรางพรมในยามเวลา
นี่ <laughs> อย่างนั้นเลย
หลังเที่ยงคืนประมาณว่า <laughs> เออ
อย่างนั้นเลยอะ
ดวงกากำลังหลับอย่างสนิทสบายแต่เรายังไม่ได้หลับ
ค่ะ <laughs> เพราะว่าเรายังคิดถึงเธออยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ว่า ยังคิดถึงเออประมาณนี้เลย นี่เพลงแรกจดหมายบรรยายรักเสียงร้องของเพลินพรมแดน
ค่ะ ค่ะ อ่ะเพลงที่สอง
ส่วนจดหมายเพลงที่สองในนี่เขียนแล้วไม่ถึง
ค่ะ
เขียนแล้วเธอไม่ตอบมา
อืม
นะครับมัน
ไม่รู้ว่าถึงเธอหรือเปล่าเพราะเธอไม่ได้ตอบกลับมา
ถึงหรือเปล่าไม่รู้คอย อ่าคอยทุกวันทุกวัน
คอยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ครับเพลงนี้ชื่อว่าจดหมายเป็นหมัน
อ๋อ นะคะ
เสียงร้องของคุณขวัญใจเพชรร้อยเอ็ดนะครับแต่งโดยครูก้องกาดคำแหงเป็นเพลงดังสร้างชื่อของคุณขวัญใจเพชรร้อยเอ็ดเพลงนี้ดัง
ค่ะ ค่ะ โอ้ ดังจากเพลงนี้เลย
ดังจากเพลงนี้เมื่อปี สองพันสิบแปด สิบเก้า
ค่ะ
นะครับเป็นเพลงดังสร้างชื่ออันนี้
ค่ะ ปิดท้ายด้วย
ปิดปิดท้ายด้วยอีกสักเพลงนะแถมนี่คนนี้แถมเถอะคนนี้คนนี้ดังเพลงเดียว
ค่ะแถมไป <laughs> จ้ะ
ดังเพลงเดียวอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับนักร้องหนุ่มคนนี้ชื่อว่ารังสีบริสุทธิ์นะครับ
ค่ะ
ร้องเพลงมามากมายหลายต่อหลายเพลงแต่ไม่ดังมาดังด้วยเพลงนี้วาสนาเช่าลอย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังลอยอยู่
นะครับ ยังลอยอยู่ <laughs> วาสนายังไม่จมยังหาไม่เจอนะครับ
<laughs> ค่ะ ยังลอยอยู่ค่ะ
กับเป็นการแต่งของสถาพรบุรีแสงนะครับนักแต่งที่เป็นเพื่อนกันในฐานอากาศนะครับแต่เพลงนี้เพลงเดียวสามารถที่จะสร้างให้รังสีบริสุทธิ์โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้สามเพลงสุดท้ายน้องเพลง
ค่ะ แล้วเราก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ กลับมาพบกับสวรรค์บ้านทุ่งนะคะ ทาง วี ไอ พี Thailand ได้ใหม่ในครั้งหน้า โชคดีมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จดหมายรักเราที่ส่งให้เจ้าการดานี่ก็ตั้งหลายเพลาเหตุใดควันตาจึงไม่ส่งข่าวจากใจรำพันพี่เฝ้าเขียนมันจนยืดยา วหรือว่ารังเกียจลายมือแม่สาวไม่สวยเลยเจ้าไม่สนใจ จดหมายแทนใจที่พี่ส่งให้คนงามเขียนด้วยดินสอสีดำบทกลอนเนื้อความคงไม่เท่าไร ถ้อยคำไม่หวานเหมือนดังน้ำตานั้นสานใจหรือว่ารังเกียจพี่จนใช่ไหมควันใจจึงไม่มามอง หรือว่ามีลูกชายกำนันมาผูกมาพานไม้มั่นเนื้อทองหรือว่ามีผู้หมวดและผู้กองเอาแหวนเพชรมาจองเอาแหวนทองมามัน จดหมายรักเราที่ส่งให้เจ้ายายีเมื่อแรมเดือนสามพอดีไม่ตอบสักทีใจพี่ปวนปาน อย่าปล่อยให้หลงหรือเป้าพะวงเลยนงครานหัวใจของชายจนจนเช่นฉันรักใครรักมันมีมีวันลืม หรือว่ามีลูกชายกำนัน มาผูกมาพานไม้มั่นเนื้อทองหรือว่ามี ผู้หมวดและผู้กองเอาแหวนเพชรมาจองเอาแหวนทองมามัน จดหมายรักเราที่ส่งให้เจ้ายายีเมื่อแรงเดือนสามพอดีไม่ตอบสักทีใจพี่ปวนปาน อย่าปล่อยให้หลงหรือเป้าพะวงเลยนงครานหัวใจของชายจนจนเช่นฉันรักใครรักมันมีมีวันลืม
ลืมลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล วผ่านมา ทำไมไม่ตอบไม่ชอบก็จงตอบมา จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับคืน หรือมีแฟนใหม่เคลียร์คลอปล่อยให้พี่เฝ้ารอเฝ้ารอบนมันขวัญยืน จึงได้มองผ่านพี่นั้นสุดแสนกล้ำกลืนไม่นึกว่าแม่ขวัญยืนจะกลายเป็นอื่นเสียแล้วละเนอ อกเราเอ่ยดูที่เคยรักกันน้องช่างมาแปลผัน จากฉันไปแล้วหรือ อย่าลืมเสียแล้วพี่เฝ้าแต่คิดถึงเธออย่าให้รักระเมอเพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง จำคืนนั้นได้ไหมน้องวันเพ็ญเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมรอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนงโฉมยงไม่แน่ไม่นอ จำคืนนั้นได้ไหมน้องวันเพ็ญเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนงโฉมยงไม่แน่ไม่นอ
ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอยกระท่อมหลังน้อยยังเฝ้าคอยไม่เห็นมา ชมโสพินเจ้าบินจากท้องนา ร่อน พลาลืมสัญญากระท่อมร้างเจ้าลอยอ้างว้างเมื่อน้องนางไม่คืนมา นวลนงแม่ชมยงคงเพลินกรุง คงลืมผ้าถุงลืมผักบุ้งที่ปลายนา เจ้าลอย มันจนหน้ามนจึงไม่มา ฝน สั่งฟ้ามองท้องนามืดกลำ หัวใจ เจ้าดำลงน้ำคำแล้วลืมกัน โอ้ โอ้ละเนอ โอ้ละเนอ โอ้ละเนอเจ้าลอยพำเพอ ลงละเมออยู่ทุกวัน ทานสายเย็นเคยเล่นร่วมกัน ต่างสุขสานดำไว้กันชื่นใจ ไหลน้ำไหลไปเหมือนน้ำใจเจ้าไม่ไหลคืน ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอยกระท่อมหลังน้อยยังเฝ้าคอยอยู่ทุกวันคืน ลมหวนมายิ่งพาหัวใจสะอื้น สุด จะฝืนกล้ำกลืนข่มใจ หมื่นแสนอะไรไม่ถึงใจของเจ้าลอย ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอยกระท่อมหลังน้อยยังเฝ้าคอยอยู่ทุกวัน ลม หวนมายิ่งพาหัวใจสะอื้น สุด จะฝืนกล้ำกลืนข่มใจ หมื่นแสนอะไรไม่ถึงใจของเจ้าลอยหมื่นแสนอะไรไม่ถึงใจของเจ้าลอย